วันนี้ นี่พัฒนันขี่กับย่า เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ถามรปภก็ได้แต่มันมีที่เติมลมเปล่า ถามตาชาญน่ะน่าจะมีอยู่ ไปดูไปดูพัฒนันขี่จักรยานกับย่านะครับ ฮาย <laughs> ชอบใจ ชอบใจเหรอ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 แข่งเปล่าแข่งเปล่า แข่งเปล่า เฮ้ย ชอบใจเอาไว้ข้างหน้าแม่ แข่งเปล่าแข่งเปล่า โอ้ไปเลย
Go
ไปเลยปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ
Up.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเลย ไปเลย
Go.
ว้าว
Play.
ว้าย
Ooh.
เฮ้ยอ่ะขี่จักรยานกับพัฒนันกันนะคะ
Yeah.
เฮ้ยบีบแต่หน่อยบีบแต่ย่าหน่อย เฮ้พัฒนันบีบแต่ ใจใจใจ ใจใจใจ
นี่
ไหน
เดี๋ยว
โอ้โหตรงไหน
นั่น
นู่นเหรอ ว้าว ว้าวไหนบีบแต่หน่อยบีบแต่ชนย่าเลย
นั่น ไอ้นู่น
ย่าไปไหนแล้วย่าไปไหนแล้ว
นี่
ย่าไปไหนแล้ว ไหนย่าไปไหนแล้ว ไหนย่าไปไหนแล้ว ว้าย
ไม่เคยต่อย
ว้ายย่าไปไหนแล้ว ย่าไปไหนแล้วครับ
ใจคนตะ
นู่นย่าไปนู่นแล้ว <laughs> ย่าไปนู่นแล้ว
ดู
ว้าว ชนย่าเปล่า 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 ชนย่าดีไหม อ๋อ แข่งย่าเลยแข่งย่าเลย แข่งย่าไหม โอ้บีบแต่บีบแต่ย่าเหรอบีบแต่ใส่ย่า ชอบใจเหรอลูก นี่เลี้ยวไหมเลี้ยวไหม เลี้ยวเปล่า เลี้ยวเปล่า <laughs> บีบแต่ใส่ย่าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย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 แข่งกันเปล่ามาเร็วโก้ ไปเลย ไปเลยแข่งกับย่าเลยเร็วๆ ไปเลยแข่งกันเลย แข่งกับย่าเลยเร็วๆ อ้ายเด็กไปไหนวะ เด็กอยู่ไหนวะ ทำไมเด็กไปทางลัดวะ ทำไมเด็กไปทางลัดวะ ไปเร็วเร็วโก้ อ้าวทำไมวิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นเนี่ย
มาทางนี้ มาทางนี้
เร็ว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  ระวังเหยียบน้ำนะ ระวังเหยียบน้ำนะ ชนเลยนะ
มาเร็วเร็ว
พาพัฒนันมาออกกำลังกายนะคะลงจากรถ พัฒนันมาวิ่งขี่จักรยานเล่น ทำไมน้องชอบไปทางลัดจังเลย เมื่อยยัง เมื่อยยัง
เหนื่อยเลยเหนื่อยแล้วไปนั่งรถเหนื่อย
เออวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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 แล้ว วิ่ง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  โอ้วิ่งเก่งจังเลยวะออกกำลังกายเหรอ ว้าย ไม่มีหรอก
ไม่มีลูกไม่มีไปแล้ว
ไปก็มา
ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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  เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
อ่ะเหนื่อยนั่งรถ
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
มานั่งรถเร็ว
ขึ้นรถเปล่า เขาชอบ
เออ
ไหนได้ออกกำลังกายชอบใจเหรอลูก
อ่ะขึ้นรถมาย่าพาขึ้นรถมั่ง
ขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่า
มาย่าพาขึ้นมาเร็วๆไม่
ไม่จะเล่นไปเดินเดินไป
เดินมาไปเดินมา
ไปเดินไปไม่ต้องมายุ่งกับมันไปเดินแม่จะไปแล้วนะ
เดินมาเร็ว
ชนนะ
ไปย่าวิ่งแล้ว
ชนนะ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยไปเลย go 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 เลย go go
ออกกำลังได้เว้ย
ชนนะ
ย่าเหนื่อยอะดิ
<laughs> นี่แหละไม่ได้ออกกำลังกายไง
เออไม่ได้ออกไง เราไม่ได้ออกกำลังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวิ่งวิ่งวิ่งว่าค่อยๆวิ่งนะลูก โอ้เก่งว่ะ
เก่งจังเลยมา เฮ้ย เฮ้ย เด็กครับ แม่อยู่นี่ อ๋อ นั่งพักกันนะคะตอนนี้ ปั่นไปสองสามลูก มาแม่เอาให้กิน มาเนี่ยแม่เอาให้กินเร็วๆพัฒนันไปขอน้ำมากินแล้วนะครับล่าสุดเหนื่อยอันนี้มานั่งนี่ มานี่มานี่มาสกปรกมานี่มานั่งตรงนี้นั่งขาแม่ โอ้โห เหนื่อยจัดเลยหัวเปียกป่ะ โอเคโอเคแม่หมุนให้ พักเหนื่อยกินน้ำก่อนนะครับ อุ้ยหน้าดำหน้าแดง โอเคป่ะ
ผิดดีดีแบบเนี้ย
อุ้ยถ้ามันไม่ยางแบนผิดดี
ยาแบบเป็นฉีด
พ่อไม่ได้กุญแจรถมา พ่อไม่ได้กุญแจรถมา นั่งพักเหนื่อยก่อนเอากินน้ำกินน้ำอีกแล้วเร็ว พ่อไม่ได้กุญแจรถมา เดี๋ยวโทรบอกพ่อกุญแจรถมาเปิดให้ น้องจะขี่รถใหญ่เหรอเหรอ พ่อไม่ได้กุญแจรถมา พ่อไปเอานมอยู่ พ่อนมไปเก็บแล้วโทรบอกพ่อกุญแจรถใหญ่มา เออครับ สีอะไร รถสีอะไร เลดเปล่า เลดสีเลดไหนล่ะ คันนั้นสีอะไร ไหนละกลับอยู่ไหน อะไรกลับ มันเห็นอะไรมันบอกกลับ เอาเร็วๆ เดี๋ยวสัญญาณรถดังแล้วมานี่ มากินน้ำก่อนเร็วๆ ไว้กระเด็นเลย เหนื่อยป่ะ เอ้ยโดนโทรศัพท์ วิหน้าดำหน้าแดงว้ายเด็กหน้าแดงว้ายว้ายเด็กหน้าแดงว้ายเออไปไปให้ยากินนะยากินบ้างนะ มันจะหกใส่ตัวเองมา แกะได้ปะล่ะ แกะได้ไหม แกะไม่ได้ แกะได้เปล่า ไปให้ยาเก็บไปเร็วๆๆๆเดี๋ยวพาไปอีกรอบนึง วันหยุดอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะเพื่อสุขภาพมันพัฒนาเหงื่อแตกเลย ได้เหงื่ออยู่นะได้เหงื่ออยู่ เดี๋ยวไปอีกรอบกันโก้ปั่นจักรยานเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเตะบอลกันเลยเตะบอลกันดีกว่าว้าว โก้ เก็บมาเลย เก็บมาเลยครับ เฮ้ย <laughs> เกือบออกไปข้างนอกอะ เฮ้ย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  เตะแล้วเตะไปเลย เตะไปเลย ว้าวเก่งมากเลยเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันมัน อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหเดี๋ยวเข้าใต้ท้องรถ เย้ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนให้รถเข้าไปก่อนให้รถเข้าไปก่อน แม่แม่แม่ไงเดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อนนะ ยืนก่อนให้รถเข้าไปก่อน อยู่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนให้รถไปก่อน อ่ะถือบอลไปให้รถไปก่อนนะอย่าเพิ่งโยนนะเดี๋ยวรถเหยียบบอลน้องนะอย่าเพิ่งโยนนะครับ รอก่อนนะรอให้รถไปก่อนนะ เออโอเคมันมันจะเข้าใต้ท้องรถมันจะเก็บไม่ได้ มานี่มา เดี๋ยว อุ้ยเสียงเครื่องบินวัน วันมาดูเครื่องบินแล้ว นี่ทำมา ดูเครื่องบินนู่นนู่นเครื่องบินอะ ว้าวนู่นนู่นบนข้างบนนู่น นู่นเครื่องบิน ว้าวบายแล้วอุ้ยบายไปไปไปทางนู้นรถไปแล้วไปโยนไปทางนู้น ไปเลย ไปแล้ววันไปแล้ว มาแล้ว ระวังล้มระวังล้มระวังล้ม ระวังล้ม ตามมา ตามมาเร็ว โอเค โอเค ได้เปล่าเตะมาให้แม่ เตะมาให้แม่เลย เตะมา แม่รออยู่ ว้าว โอ้โห โอ้โหเก่งมาก <laughs> เตะอีกเตะ เตะเลย เอ้า เอ้าระวังมันลอดไปข้างนอกนะ เตะสิลูก อย่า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 ดันมันออกไป อย่าโยนนะ ไปไม่ไปเอาให้นะ นี่
ไป
เอา ไป ไป
ไป
ไป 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 นี่ เตะ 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 รถมา มาหาแม่ ไปทางนี้ มาทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ มาทางนี้ เช ยืนดีๆก่อนรถมา ครับให้รถจอดก่อนนะ รถจอดก่อนนะ โอเค ไป โยนไปทางนู้น โอ้โห เก่งมากเลย เย้ โยน go เหนื่อยแล้ว ได้เหงื่อแล้ว เออเตะซ้าย โอ้โห เตะซ้าย เตะซ้าย เตะขวา เดี๋ยวก่อน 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 นักฟุตบอลหยุดก่อน หน้าแดงไหมเป็นไงบ้าง ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไป
เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า เหนื่อยไหมครับ
ไป
โอ้โหสไปเดอร์แมนโคตรเท่ ไปแล้วไปเก็บบอลมาเลย แม่รออยู่นี่นะ เตะมาเลย เตะ เตะ เตะมา เตะเลย เร็ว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  เตะสิใช้เท้าเตะ นี่แม่ทำให้ดู โก้น่ะ เตะ เตะเลย โอเค เอ้า พยายามจะโยนให้มันข้ามฝั่งนั้นออกไปนะ พัฒนันเนี่ย บรรยากาศลงรถ สี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วเนี่ยยังแดดอยู่เลย หน้าแดงแดง พัฒนัน นักฟุตบอลทีมชาติอะไร ทีมชาติสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้โห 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 อ่า มาเลย เต็มมาเลย รออยู่นะ นี่ เป็นโกเหรอ ว้าว เป็นโกเหรอ สุดยอดไปเลยครับ ได้เหงื่อกัน ได้เหงื่อกันทั่วหน้านะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นไปทำกิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย